หัวใจของเราต้องการอะไร ท้องที่อิ่ม ร่างกายที่แข็งแรง คนที่พึ่งพาได้ และจะอยู่เคียงข้างเราเสมอ คนที่คอยเอาใจใส่ แม้ในตอนที่เราไม่รู้ตัว และหัวใจสำคัญของบ้านล่ะ จากผลสำรวจพบว่า โรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นของโลก gelplus Heart นวัตกรรม Suspension Gel Technology เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ดูดซึมได้เร็วกว่าแบบเม็ด 5 เท่า อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ อาทิเช่น เทอรีน โคคิวเทน โพลีโคซานอล และ oyster mushroom มีส่วนช่วยในการดูแลสมดุลของระบบหัวใจและหลอดเลือด ดูแลหัวใจคนอื่น อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเอง เพราะหัวใจของทุกคนสำคัญ การดูแลหัวใจของกันและกัน จึงเป็นเรื่องของเรา
Beyond Health by gelplus.